เราจะปิ้งถั่วเน่ากันนะคะ แต่ว่าแม่น้องอ่ะไม่สะดวกก่อเตาถ่านก็เลยขอใช้เตาแก๊สเลยนะคะ ปิ้งให้มันหอมๆ ต้องระวังนะคะ ถ้าไฟแรงมันก็ไหม้ได้ง่าย ถั่วเน่าอ่ะ จริงๆถ้าเราหาที่เราซื้อแล้วมันคุณภาพดีๆอ่ะก็จะดีนะคะ ซึ่งแม่น้องอ่ะ ไม่ใช่คนเหนือเนาะเราก็จะไม่รู้ว่าแหล่งมันควรจะยังไง อันนี้แม่น้องก็หาตลาดศรีราชามี อุ้ยไม่ แต่แล้วไม่ เนี่ยไปขอบแรงนิดหน่อยใจสอดจริงเชียว ต้องไฟเบาๆเลยค่ะ น้องไหม้ไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่น้องไปแกะขอบออกนะ แผ่นหนึ่งมันจะประมาณ 20 กรัม ถ้าเราใส่ตามสูตรก็ไปคูณเอาค่ะ เดี๋ยวแม่น้องเขียนให้ว่ากี่แผ่น แม่น้องลองซื้อมาประมาณสัก3เจ้าแล้ว แต่ว่าไม่เหมือนกันเลย ย่างไปมันก็จะมีกลิ่นขึ้นมาค่ะ ก็คงจะฟิล กะปิปลาร้าอะไรเงี้ยค่ะ ลองชิมแล้วมันก็ถั่วๆจริงๆนะคะ พยายามกลับมาบ่อยๆ ไฟอ่อนๆ ย่างเตาถ่านได้จะดีนะคะ เอาสะดวกก็เตาแก๊สเถอะค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถั่วเน่าย่าง